เรื่องที่ต้องระวังของชาวราศีธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะ ราศีเมษผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา 22 มีนาถึง 21 เมษา ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหา ราศีธนูผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา 22 พฤศจิกาถึง 21 ธันวานะคะ จะมีฟูลมูนในมุมตรีโกณของคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสที่ได้มาแบบง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองช่องทางโอกาส ความรักดีมากนะคะ ราศีธาตุไฟนะ ปีหน้าเนี่ยตั้งแต่ธันวามกรากุมภาเป็นช่วงที่ดีของคุณมากๆ ถ้าคุณมุมานะตั้งใจทำอะไรแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงาน คุณจะมีโอกาสเข้ามาแบบง่ายๆเลยนะ คือคุณอาจจะไม่ได้ต้องพยายามอะไรมาก แต่พยายามทำตัวเองให้รอบคอบอย่าใจร้อนนะคะ เพราะว่าดาวอังคารกับดาวพุธแล้วก็ดาวเสาร์ดาวอาทิตย์เนี่ยยังทำมุมไม่ดีที่ตัวคุณอยู่ ถ้าคุณคิดทำอะไรพยายามติดต่ออะไรกับใครด้วยความใจเย็น มันจะมีคนเข้ามาทำให้ไม่สบายใจหรือแบบติดขัดทำอะไรยังไม่ได้อย่างใจเหมือนมีคนหาเรื่องทำงานติดต่อประสานงานอะไรกับใครก็ดูยังติดติดขัดขัดแต่ขอให้เลยไปจนประมาณเกือบจะเข้าธันวานะคะ ประมาณกลางธันวาถึงต้นปีหน้านะ คุณอาจจะไปเยี่ยมไปเจอคนไปสวัสดี ไปแสดงความนอบน้อมอ่อนโยน ไม่ ลดทิฐิลดอีโก้ของตัวเองอะแล้วอยู่ๆนะ ผู้ใหญ่คนที่เขาเหมือนรักและเอ็นดูเรา หรือแบบคนที่เขาไม่ได้เคยเจอเรามานานเนี้ยเขาอาจจะให้โอกาสหรือการงานหรือช่องทางโอกาสใหม่ๆให้คุณก็ได้นะคะ แต่ใดๆก็ตามอย่าเพิ่งรีบร้อน ขอให้คิดให้รอบคอบ เพราะว่าอย่างที่บอกดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวอังคารยังทำมุมที่ไม่ดี ถ้าจะคิดทำอะไรขอให้ดึงระยะเวลาเลยไปจนถึงประมาณต้นปีประมาณมกรานะคะ67 จะดีจะ active มากนะ จะมีโอกาสคราวนี้คิดทำอะไรขอให้รอบคอบ แล้วโอกาสจะมานะอ่ะส่วนในเรื่องที่ต้องระวังนะคะ อาจจะต้องระวังค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับวงสังคมเพื่อนฝูง การติดต่อการไปหาเงี้ย อาจจะต้องใช้เงินเยอะนิดนึงนะ เพราะว่า ความที่เป็นชาวราศีธาตุไฟเนาะจะรู้จักคนเยอะนะคะ มีวงสังคมกว้างขวาง ก็อาจจะใช้เงินจากการเดินทางไปพบปะคน แล้วก็ให้ระวังเรื่องการเดินทางระยะสั้นๆด้วยนะคะ การใช้จ่ายอะไรเงี้ยเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับรถอะไรเงี้ยการย้ายที่อยู่เปลี่ยนที่อยู่หรือปรับเปลี่ยนทำให้สถานที่ที่เราอยู่หรือบ้านเรือนเนี่ยดีขึ้นก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ใดๆก็ตามก็จะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะคะยินดีด้วยสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะคะ